หลายคนนะคะอาจจะกังวลว่าถ้าเงินไม่เข้าบัญชี เราจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณ สำหรับโครงการนี้นะคะ รัฐบาลจะจ่ายผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ตให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ ซึ่งจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ เรามาดูกันว่าจะจ่ายเงินในวันไหนกันบ้าง วันที่ 25 กันยายนนี้ จ่ายให้กับคนพิการและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 วันที่ 26 กันยายน จ่ายให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 1-3 วันที่ 27 กันยายน จ่ายให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขประจำตัวประชาชน ลงท้ายด้วยเลข 4-7 วันที่ 30 กันยายน จ่ายให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8-9 แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะไม่ได้รับเงินในวันตามที่กำหนดแล้วล่ะก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะรัฐบาลนะคะจะมีการจ่ายเงินซ้ำหรือเรียกว่ารีทายนะคะให้คุณอีกถึง 3 ครั้ง การจ่ายเงินซ้ำนะคะจะเกิดขึ้นใน 3 รอบดังนี้ค่ะ รอบแรกนะคะ ภายในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 รอบที่ 2 นะคะ ภายในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 รอบที่ 3 นะคะ ภายในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ถ้าผ่านวันที่ 22 ไปแล้วนะคะ คุณยังไม่ได้รับเงิน ก็ถือว่าคุณไม่ประสงค์ที่จะรับเงินในโครงการนี้แล้ว และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เช็คนะคะว่าคุณผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไร เราได้ทำคลิปอธิบายไว้ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะคะ คุณสามารถดูวิธีเช็คพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับธนาคารใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากคุณยังไม่รู้วิธีตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท คุณสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราได้ทำคลิปอธิบายไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังและได้ความรู้อีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ